สวัสดีครับเพื่อนๆพบผมในช่อง sutiwara channel ครับ วันนี้อยู่กับเกม Fortress Saga ครับผม และวันนี้ผมก็จะมาพูดให้เพื่อนๆฟังในเรื่องของ red stat ครับ หรือออฟแดงครับผม มีอะไรกันบ้างมาดูกันครับ ก่อนอื่นครับเพื่อนๆครับ เกมนี้ครับมันจะมีสิ่งที่ให้ค่าออฟของเราอยู่นะครับ หลักๆที่เห็นเนี่ยจะมี 3 ชิ้นนะครับที่จะเห็นกันนะครับ อย่างแรกก็คือตัวนี้ครับผม อาวุธครับ อาวุธจะมีค่าออฟแดงตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งในอาวุธประเภทเดียวกันนะค่าเขาจะเหมือนกันเนาะค่าข้างบนอะออฟสีทองเนี่ยเหมือนกันนะผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันครับออฟสีทองเนี่ยจะเหมือนกันครับ ก็คือเป็น HP เท่ากันเนาะในเลเวลเท่ากันนะครับ หรือสุ่มมาเนี่ยเลเวล1ก็จะเท่ากันนะครับ แต่ค่าข้างล่างอ่ะมันสุ่มครับ ค่าออฟแดงเนี่ยสุ่ม แล้วความสุ่มของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่นั้นครับ ผมให้ดูตรงนี้ดีกว่า ค่าเขาเนี่ยมันสุ่มครับ สุ่มและความสุ่มของเขาเนี่ยเมื่อคูณกับตัว Mastery Lab ที่เพื่อนๆปลดมานะครับ ผมทำ Mastery Lab ตรงนี้ใครยังไม่ทำก็ยังไม่ปลดก็คือจะต้องผ่านด่าน 40-20 เนาะแล้วก็มันจะอยู่ในเนื้อหาของ Other World Gate ที่ Other World นะที่ผมทำไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆไปติดตามดูได้นะทั้งฉบับย่อแล้วก็ฉบับสมบูรณ์นะครับ ผมตรงนี้นะครับ ค่าตรงนี้นะครับมันแตกต่างกันนะครับ อย่างอาวุธ2ชิ้นเนี้ยแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นเลเวล1เนาะแล้วก็ตัวคูณผมอะ่ะมันอยู่ที่2 3นะครับ ตัวขยายอยู่ที่ 3 ดังนั้น ค่าจริงๆเขาจะอยู่ที่ 1,149.75 นะครับผม 1,149.75 ลบกับ ตัวนี้นะครับ 992.25 ผม 992.25 ความต่างอยู่ที่ 157.5% เองครับ มันน้อยนะครับ แต่เมื่อคูณ 3 นะครับ ก็คือผลขยายเนาะ 472.5 ครับ นี่คือความต่างของอาวุธ 1 ชิ้นครับ แล้วยังไม่พอครับผม มันเป็นทั้งอาวุธ เป็นทั้งประดับครับ ประดับก็มีนะครับ ออฟแดงเนี่ย ถ้าเจอเกรดเดียวกันก็ขยับอีกครับ และรูนก็มีครับผม เนี่ย3อย่างเนี้ยมีหมดเลยนะครับผม ออฟแดงเนี่ยถ้าบอกว่าความต่างของ HP อยู่ที่ 475 เอามีตัวละคร 6 ตัวใช้อาวุธเหมือนกันใช้อาวุธออฟ HP เหมือนหมดก็คูณ 6 ครับ แล้วมีทั้งอาวุธแล้วก็ประดับก็คูณอีก 2 ครับ แล้วยังไม่พอครับผม มีที่รูนอีกครับ นี่แค่อาวุธกับประดับต่างความต่างอยู่ที่ 5,670 แล้วนะครับ นี่คือความแตกต่างที่เป็นแคปที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ เพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะครับ อาจจะมองว่าพี่มันความต่างเล็กน้อยเลยกว่าผมจะถึงตรงนั้นก็อีกนาน ใช่ครับ แต่ในระดับคนที่เล่นสูงๆครับเขา ทำทุกอย่างครับผมเขาทำทุกอย่างที่ทำให้เขาเก่งขึ้นได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจอ เพื่อนๆที่เล่นกันมาแล้ว มีตัวเหมือนกันเวลเท่ากันใส่อาวุธเหมือนกันออฟเหมือนกันทุกประการต่างแค่ออฟแดงนะครับ เพื่อนๆก็แพ้ผมเพราะตรงนี้เขาเก็บทุกเม็ดครับผู้เล่นเก่งนะครับ ดังนั้น ตรงนี้นะครับถ้าใคร craft ของมาแล้วแล้วก็ มาดูออฟแล้วว่า เฮ้ยออฟเหมือนกันเนี้ยเก็บไว้หมดแต่ว่ามันมีความต่างของออฟอยู่นะครับก็ไปไล่เกรดอีกทีนึงครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนดูตารางครับผมเดี๋ยวอ้างอิงจากเครดิตของ เพื่อนคนนี้ครับเพื่อนคนนี้ก็คือเป็นรูปผมขอเรียกว่าคุณกระต่ายเนาะใช้รูปกระต่ายนะครับก็คือโพสไว้ว่า ถ้าไม่ได้เลือกออฟแดงมีผลเยอะไหมนะครับตัวอย่างเขาได้โชว์มานะครับเป็น ออฟของอาวุธ2ชนิดที่แตกต่างกันเนาะเป็น อาวุธสีทองบวก2ครับ ออฟทองเขาอยู่ที่ 2,584 อันนี้ตัวรวมตัวคูณขยายแล้วเนาะแล้วก็อาวุธสีฟ้าบวก4นะครับ ตัวคูณเขาอยู่ที่ 2,800 นะครับตรงนี้มันแตกต่างกันอยู่บวก4นี้เวลไม่เต็มด้วยนะครับจะเห็นว่า ออฟโกมันแตกต่างกันแต่นี้จะดูยากนะครับ เพราะมันต่างชนิดกันและไหนจะออฟข้างในอีกนะครับที่บวกแตกต่างกัน ดังนั้น แล้วก็เขาจะแนบตารางตรงนี้มาให้นะครับตารางตัวนี้เนี่ยตารางดูจากไหนเดี๋ยวผมพาให้ดูนะครับผมอันนี้ขอยกให้เครดิตให้เขาเนาะผมเห็นว่าน่าสนใจครับเลยเอามาขยายให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ตรงนี้นะครับตัวของ ออฟเมื่อกี้นะครับที่ผมเสนอไปเนี่ยก็คือในส่วนของอุปกรณ์เนาะมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้นะครับนี่คือแค่ HP นะครับสิ่งอื่นๆมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับในทุกอย่างที่มีนะครับรูนก็มีค่าออฟแดงนะครับตรงนี้นะและยังไม่พอครับผมที่เกมได้เพิ่ม ตรงนี้มาครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ก็มีออฟแดงครับผม และเขาเป็นออฟแดงที่โหดมากแล้วตัวคูณที่ตัวคูณก็ถึงจะยังไม่เยอะมากแต่ออฟแดงเขาเนี่ย มันโหดมหาศาลเลยครับ อย่างผมเนี่ยตัว2ตัวนี้ครับ จะเห็นว่าตัวเนี้ย เป็นอุปกรณ์ที่มันมีความสามารถเสริมนะครับออฟแดง ค่าจะ drop กว่านะครับเวล50เท่ากันเนาะ ตัวนี้ 3,500 นะครับตัวนี้เหลือ 2,500 ต่างกัน1,000เลยนะครับแต่ว่ามีความสามารถตรงนี้เพิ่มมาเนาะตรงนี้มันก็ไม่ได้ใช้มากนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นๆก็จะคือคล้ายๆกันนะผม เห็นว่าค่าบนมันอยู่เท่าเดิมนะค่าบนไม่มีผลแต่ค่าล่างอาจจะมีนะครับถ้าให้ดูก็อย่างเช่นค่า Attack ครับ Attack ตัวออฟแดงตัวเนี้ยอยู่ที่ 1,687 นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์อยู่ 2,500 เลยนะครับผมและยังมีสุ่ม 2,600 อีกนะครับตัวนี้ก็ยังคือยังให้ออฟแดงที่โหด โหดขึ้นไปอีกครับตัวนี้ค่าตรงนี้เขายังไม่ขึ้นมาให้ดูเนาะ ยังไม่มีใครทำตารางค่าออฟแดงในส่วนของเครื่องยนต์มานะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอโฟกัสไปที่ อาวุธแล้วก็ประดับก่อนครับผม เดี๋ยวนี้ผมขอจัดการตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ผมก็บอทออโต้เวิร์ไปด้วยนะครับ อ่ะ เรามาดูกันส่วนนี้ครับผม ถ้าเพื่อนๆเข้ามานะครับ มันจะมี Facebook เกมนะครับ ที่ผมอยู่แล้วเพื่อนๆอยู่กันหลายๆคนนะครับ ชื่อว่า Fortress Saga ไทยนะครับ พูดคุยคิดซื้อขายนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นกลุ่มส่วนตัวเนาะสมัครกันมาแล้วก็ คุยแอดมินอนุมัติมาก็คือมาแลกเปลี่ยนข่าวสารกันในนี้ได้นะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วใน PC นะครับ จะอยู่ในเมนูแนะนำครับ ภาษาอังกฤษก็คือ feature เนาะหรือในอุปกรณ์แท็บเล็ต Android ต่างๆนะครับ ของเพื่อนๆ ก็จะมีเมนูตรงนี้ขึ้นมาเช่นกันครับ ให้เพื่อนกดเข้าไปดูเนาะคำว่าแนะนำหรือ feature นะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะมีสิ่งที่แอดมินปักหมุดไว้ครับ อันนี้เป็น ข้อมูลสำคัญนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ครับผม นี้นะครับเขาจะทำข้อมูลสำคัญไว้นะก็ ติดตามอ่านดูได้ครับผมสำหรับใครว่างนะครับ ผมขออนุญาตเลื่อนมาดูด้านล่างครับผม ตรงนี้ครับที่แอดมินปักไว้ว่าเป็น tier list เนาะ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนกดเข้าไปดูครับ มันจะเปิดมาหน้านี้ครับ นี่เป็นข้อมูลของเกมที่เกมทำเป็นข้อมูลกลางไว้นะครับผมตรงนี้นะครับ ขอโฟกัสไปที่หน้าชีตที่เขียนว่า red stat ครับ อันนี้คือหน้า red stat นะครับ เพื่อนๆดูไว้จะงงว่าทำไมมันสีและลานตายหมดเลยครับผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนครับ red stat เนี่ยมันดูยังไงครับ ในส่วนของ part ด้านบนครับ จะเป็นเกรดของอาวุธเนาะ อาวุธเพื่อนๆเนี่ยเรียกว่าอาวุธเลยครับ equal เนี่ยก็คือ equipment ตัวนี้ครับมันคือส่วนของเครื่องประดับก็คือ ทั้งอาวุธแล้วก็ตัวของประดับตอนที่ใส่กันเนาะตรงนี้นะครับ ทั้งคู่นะครับ ก็ไล่จะเป็นเกรด Legendary ครับตำนานครับ Epic ครับสีม่วง Unique สีฟ้าผมแล้วก็ สีเขียวแล้วเนาะสี rare นะครับ หายากนะครับ ตรงนี้ แล้วมาดูความแตกต่างครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นสายฟาร์มนะครับผม ค่า red stat ของอาวุธนะครับ ต่ำสุดนะครับก็คือให้โกมา 10 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดีสุดนะครับ ให้โกมา 20 ต่างกัน 10% ครับผม 10% เนี่ยจะเห็นว่าไม่เยอะนะครับ แต่เมื่อไรที่ทำเวลเขาสูงขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มีการตัวคูณเนี่ยแตกต่างกันไม่จะต่างกันอยู่นะครับ ต่างกันเยอะไหมนะครับ ต่างกันสัก300อย่างเงี้ยครับ ยิ่งต่างเยอะนะครับ ยิ่งใช้ของเยอะแล้วก็ ความแตกต่างตรงนี้นะครับ เราจะทำให้เกิดการทองตกมากขึ้นครับผม จะทำให้การฟาร์มในแต่ละวันประสิทธิภาพนะครับ ก็จะดีขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มันมีความต่างอยู่ครับ ยิ่งเป็นเกรดสูงนะครับ cap ตรงนี้มันยิ่งต่างครับ นี่ต่าง 10 เลยนะครับ ต่อมาในระดับ Epic ก็จะต่างกันน้อยลงมาครับผม นี่ต่างกันที่ 1.5 เนาะ ไอ้ 2.5 ครับผม ดูเหมือนไม่เยอะมากครับผม ก็ไม่เยอะแหละนะครับ นี่ครับ unique ก็จะต่างกันขึ้นมานิดนึงครับ แล้วผม และยี่ต่างน้อยสุดแค่ 1.5 นะครับ ไอ้ 1.5 เนี่ยผมลองแล้วเห็นผลนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แต่รูปเก่าผมน่าจะหายไปบ้างแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้เรามาดูกันเมื่อกี้แล้วผมเปิดตัวอย่างให้ดูครับผม ผมเปิดในส่วนของอาวุธของ ทิลลี่นะครับผมตรงนี้นะครับ ภาพตัวอย่างนี้ผมจะขึ้นมาในรูปหน้าปกด้วยนะครับ เป็นอาวุธทิลลี่นะครับบวก1นะครับ เป็น HP นะครับผมตรงนี้ค่าความต่างเขาอยู่ที่470นะที่ผมคำนวณให้ดูเมื่อกี้ผมกดให้ดูใหม่ 2976.75 ลบกับ 3449.25 3449.25 ครับความต่างอยู่ที่472ครับ ใน1ชิ้นนะครับ ถ้ามีทั้งอาวุธทั้งเครื่องประดับครับ คูณ2ไปครับและมีจำนวน6ตัวครับ เราใส่ฮีโร่ได้6ตัวเนาะคูณ6นะครับ นี่คือความต่างที่แตกต่างนะครับผม buff HP ที่แตกต่างกันถึง 5,670 นะครับ มันเยอะนะครับเยอะเลยนะครับความแตกต่างนี้ cap นี้นะครับต่อให้เพื่อนๆสุ่มในออฟความสามารถเสริมตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นของดีแค่ไหนนะครับ มันต้องมาชดเชยกันตรงนี้อยู่ดีนะครับผมอันนี้เป็นข้อแตกต่างเนาะ ยิ่ง เวลอาวุธน้อยๆครับผมจะมีผลเยอะขนาดไหนนะครับผมได้ลองทำตัวหลุยดูครับผม ตัวหลุยเนี่ยพอดีว่าผมย่อยอาวุธเข้าไปหมดแล้วนะครับในส่วนที่ทำเนาะ ที่ผม craft มาเพื่อจะหาออฟแดงนะครับออฟแดงที่ดีสุดของเขานะครับแล้วผมก็ได้มานะครับซึ่งมันไม่ดีสุดหรอกแต่มันโอเคนะครับตรงนี้นะครับ ออฟเขาเนี่ยที่ผมสุ่มได้มามันไม่ใช่ออฟแดงที่ดีสุดนะครับแต่ก็เกือบนะครับ ออฟแดงที่ดีสุดของออฟโกของหลุยก็คือ 4.5 เนาะ ผมได้ 4.13 มาครับตรงนี้ครับ นี่ครับ อาวุธผมยังแค่บวก5อยู่เลยนะครับ ผมได้หาทองเพิ่มทองตั้ง 3,105 นะครับ ได้เยอะมากครับผมเลเวลผมยังอัพไม่เต็มด้วยนะครับเพราะว่าใช้ทรัพยากรเยอะเนาะแล้วก็ใช้ boost คริสตัลตั้ง15 เม็ดนะครับก็จะทำเป็นตัวบวก5ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถไปลองทำกันได้ผมใครที่ ยังไม่เคยคำนวณค่านี้นะครับลองไปดูเทียบตารางครับผม ผมจะลองให้ดูค่าอื่นนะครับผมก็นี่ในส่วนของอาวุธนะครับหลักๆเขานะครับก็ถ้าสายตีบอสนะครับเขาจะเน้นไปที่ ค่า boss damage นะครับหรือค่า attack นะครับตรงนี้นะครับก็จะมี cap ให้ดูนะครับอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆเป็นเขตอาวุธ unique นะครับค่า attack ที่ออกมาห่วยสุดก็คือออฟแดง80นะครับค่าออฟที่ดีสุดเขาคือ150อันนี้ก็จะเป็น cap อยู่ที่ 70% นะครับแตกต่างนะครับอันนี้แตกต่างเยอะนะ70นะครับยิ่งคูณเวลสูงนะยิ่งแตกต่างกันเลยนะครับตรงนี้นะครับ70นะครับ ตัวมาก็เหมือนกันนะครับค่า boss damage ครับผมนี่ก็ตัวคูณถึง 60% นะครับเยอะนะครับ ส่วนตรงนี้ค่า Effect Skill ครับพวกกิลด้งที่ใช้กันใช้สำหรับ buff Attack ครับอันนี้ค่าต่าง 60% เช่นกันนะครับผม ก็ไปดูค่าออฟแดงที่ดีสุดของเขาได้นะครับตรงนี้ก่อนจะทำของขึ้นมาเนาะ นี่ค่าขี้ค่าโกผมค่า ค่า EXP ครับประสบการณ์ครับผมแล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์เนาะส่วน Defense กับ Recovery เราไม่เน้นนิยมใช้กันนะครับ ตรงนี้ก็คือขอผ่านเนาะตรงนี้นะครับ ขอขยายตารางให้เพื่อนๆเห็นกันดีกว่า เบ็ดโอเคครับ ตรงนี้นะครับก็ ในส่วนของนี้จะเป็นของอาวุธระดับตำนานนะครับตรงนี้พอ Epic เนี่ย cap เขาเนี่ยก็จะน้อยลงมาหน่อยนึงนะครับ ก็คือจะสุ่มค่าก็คือใครที่สุ่มก็ควรจะขึ้นมาใน2ช่องนี้หลักๆนะครับ เพื่อจะ เป็นค่าที่ดีที่สุดของเขานะครับในอาวุธสีม่วงนะครับ อันนี้อาวุธสีฟ้าผมก็2ช่องนี้เนาะอันนี้ถ้าเป็นกัวเป็น2ช่องนี้นะแนะนำนะครับ ต่ำสุดคือ5นะครับ ถ้าเจอต่ำๆนี่คือไม่เอาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของระดับหายากนะครับผมตรงนี้นะครับ เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ดูถ้าสุ่มมาคือควรจะเป็นสีบนเนาะ ต่อมาครับส่วนของ rune ครับ rune นี่ก็มีความแตกต่างขึ้นมาชัดเจนเช่นกัน rune หลักๆที่เขาจะทำมาสาย Attack เขาจะเป็น rune Attack ครับผม cap Attack เนี่ยต่างอยู่ 75% ครับผม พอหลังๆคูณมันเยอะมากครับ ถ้า 75 ถ้า rune เม็ดนั้นนะครับทำได้ Attack 300 คือทำขึ้นมาเป็น 3,000 เนี่ยคือ10 เท่าแล้วนะครับ ก็คือ มันก็จะเป็นถ้าสุ่มได้ออฟล่างสุดนะครับ นี่ครับ ความต่างอยู่ที่ 750 ต่อ 1 เม็ดครับ แล้วไงครับ rune ตัวละครมี 6 ตัวครับ ต่างที่ 4,500 ครับ ถ้าสมมติใส่ rune ได้ 2 เม็ดทุกตัวครับผม 9,000 ครับ นี่คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของผู้เล่นบนๆนี่เขาเก็บทุกเม็ดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ลองศึกษาดูครับผมตรงนี้นะครับ หรือไม่นะไม่ rune ในตำนานไม่ไหวครับผม พี่ผม rune ในตำนานไม่ไหวครับ เป็นอื่นๆได้ไหมเนี่ย rune ระดับ rare เนี่ยทำได้เห็นผลเยอะไหมครับ เดี๋ยวผมให้คำนวณให้ดูครับผม ถ้า rune ระดับ rare ระดับหายากแล้วเนี่ย ความต่างมันอยู่ที่ สมมติว่าผมทำ rune เม็ดนี้ขึ้นไปได้ 3,000 นะครับ 3,000% เนี่ยของ 50 หาร 50 นะก็คือมันโตที่ 60 เท่าเนาะ ก็คือถ้า rune เม็ดนี้ถ้า red stat อยู่ที่ 3,000 ได้ดีสุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ red stat ที่แย่สุดอะ3คูณ60 1,800 กับ 3,000 ครับผม ความต่างอยู่ที่ 1,200 นะครับ เยอะเลยนะครับ เยอะแบบ โอ้ยเยอะเลยครับเลสนี่คือถ้าใส่ ได้ 6 ตัวครับผม แล้วใส่ได้ 2 เม็ด นี่คือความต่างของ rune ครับผม โหดร้ายมากเลยครับ ความต่างของ rune เนี่ย เห็นเลยนะครับว่า มันเป็น cap ที่มันแบบ ก้าวกระโดดจากเดิมเยอะมากครับตรงนี้นะครับดังนั้นเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เพื่อนๆ โฟกัสในการทำของเนี่ยดู red stat นะครับ red stat สำคัญนะครับ ถึงจะเล็กน้อยนะครับ แต่ในระยะยาวและระยะหลังเนี่ยสำคัญนะครับ มันจะไม่เป็นการดีที่เพื่อนๆจะ มาทำแล้วก็มาย่อยของเพื่อจะทำมันใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ใส่ใจ ใส่รายละเอียดกันนิดนึงครับผมสำหรับคนที่เล่นมานะครับก็ในส่วนตรงนี้ผมน่าจะมีพูดเพียงเท่านี้ครับผมในส่วนของ red stat นะครับก็ ขอบคุณที่รับฟังกันมาครับผมถ้าใน part หน้ามีส่วนของเครื่องยนต์มายังไงเนี่ย ผมก็จะมา พูดให้ฟังอีกเนาะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมาแชร์กันใหม่นะครับผม ขอบคุณที่รับฟังกันมาครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณกระต่ายด้วยครับที่มาโพสต์เรื่องราวโพสต์ข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะผมก็เลยเอามา ร้อยเรียงแล้วก็อธิบายให้เพื่อนฟังกันเนาะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ